จะสังเกตยังไง โรคสามอย่างนะถ้าโรคราคะเนี่ย จะไม่ค่อยหวงตังจะไม่ค่อยมีตังโรคโลภะจะอ่อนกำลังลงพวกนี้จะทุ่มเงินอย่างเดียวเสียเงินก็ไม่ว่า สังเกตดูง่ายๆนะถ้าโลภะจริตเนี่ยกูมีตังอย่างเดียวไม่มีผัวไม่มีเมียก็ได้นะกูช่วยตัวเองก็ได้ นิดๆหน่อยๆจริงไหมอันนี้คือโลภะจริตถ้าโทสะจริตเนี่ยแต่ไม่ได้วีนอย่างเดียวชัด เนี่ย ต้องดูตัวเนี้ยเข้าใจไหมต้องรู้จักตัวเองนั่นเองและเราจะเอายาหรือเอาธรรมะที่พระเจ้าสอนแบบไหนมาแก้เอาธรรมอันตรงกันข้ามมาแก้เข้าใจไหมเพราะว่าโทสะจริตเนี่ยทำไหนล่ะมาแก้คือเมตตาหรือพรหมวิหารนั่นเอง เพราะไปแก้เอาแผ่เมตตาบ่อยๆเจริญพรหมวิหารสี่บ่อยๆจิตก็จะเริ่ม โทสะก็จะลดลงเห็นไหม ถ้าราคะเนี่ยแก้ยากเอาไว้ที่หลังก่อน เอาโลภะ